ของผึ้งลูกเราของผึ้งก่อนเลยมาทินมา ได้ไหม
เดี๋ยวหลาซ้อมเพลงนี้ก่อน
เออ
มีเวลาเยอะ
ไม่เอาเพลงนี้ก่อนนะเพลงที่จะซ้อมนี่แหละนะ
เออ เออ
รู้บอกไป เพลงอะไร
รัตนาภรณ์วอนแฟนค่ะ เพลงเร็วเลยค่ะ มีเกินน้ำด้วยจ้ะ
ว้าว
เพื่อนนะ
แม่มักแม่มัก
แม่มัก แม่ไล่มากหลายเพลงนี้ รัตนพรวอนแฟน แต่ผมเคยฟังเลยดิ
หมอลำเต้ยลา แต่น้องต้องมาเต้ยลืม ความผู้บ่าวเหตุน้ำตาซึม บอกให้ลืมคำมั่นสัญญา หมอลำจังน้องบ่สิทธิ์ครอบครองและบ่อายจ้า จนหัวไม่เปื้อนรอยน้ำตา
ดีครับ ไม่ใส่น้อเนาะ
ถึงฉากเต้ยลา แต่น้องเต้ยลืม
ร้องเสียงดีดีอยากมาออดิชั่นบ่ล่ะ
โอ้ยจากมาออดิชั่นอยู่ไส
ใช่ค่ะ
นักร้อง
โอ้มัน
คือสายัน
โอ้ยหลายเดียวกว่าแต่พ่อ
เพลงใดอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ใส่ละ อ่ะเดี๋ยว สายันสัญญา โอ้อยากมาลอง โอ้ของลูกไส้พ่อแหลมดิเอาเดี๋ยวลองก็นุ่งยิงกันในขณะที่อาจารย์นักดนตรีร้องนะลูกไส้ บ่แม่น
เอาเจ้าเมียเจ้ามีเมียจะคนเนี่ยเจ้าคือลูกหลายแต่พ่อแหลม
น้องใช่ล่ะ
เอามาขึ้นหน้าตาคือกันเด้
โอ้ยบัดนี้
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเอาไม้ให้เล่าไม้ให้เล่าสนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาไม้ข่อยนี่ก็ได้เอานี่ไม้ข่อยนี่เสียงดีดี
นี่
เออ
ครับ
น้องอีหลีเลยดิ
ครับน้องคนละแม่ครับผม
โอ้
พ่อเดียวกันครับ
สัมพ่อขึ้นหน้าตาคือกันเหรอแม่
ร้องเพลงอย่างเรา
เอาใส่ไม้ตัว
รถกอพอไทยครับผม
รถเก่าของไทย
รถกอพอไทยครับ
เพลง
โอ้
ทำนองของ
ไทยไทย
เอา
สายันยาครับผม
อาจารย์ขอฟังล้นเกล้าผ่อนไทยเดี๋ยวอุ้งอิงต่อกันแล้วกัน
เออ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาขอบ
ครับ
หอมอด
พอแล้วแล้ว จับห้อย
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้สวยขอให้รวยยิ่งๆเด้อ
แต่สั่งอีหลีได้คนเนี่ย
มีสุขภาพที่แข็งแรง อ่ะมาอาจารย์เฮา
คนนี้มาจังไรเบาจังไรมาเป็นแต่ฮะ พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับขณะนี้การแสดงก็ใกล้จะทำการแสดงกันแล้วครับพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วอย่าโอเอลังเลใจครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในจับจองมองหาที่นั่งกันได้เลยครับอีกไม่นานเกินรอครับการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะเริ่มทำการแสดงกันแล้วนะครับ
แต่หลังมีน้องไส้เสียงดี มา เอาเด็กๆเตรียมตัวนะจ๊ะอีกสักสองผลงานเพลงจะทันไหม
จำได้ว่าเนาะบัดนี้ ฝากสำเนียงเนาะเสียงอ่อน จากหัวใจรัตนาพรผู้ลำลองมาวอนต่อ ฝากลูกหลานในเด้อพ่อ ฝากลูกหลานในเด้อแม่ หลานมาลำเมื่อนี้แม่นดีหายให้ซอยชี และอย่าให้หนูเด้อตำเตีย ให้เชียร์ซอยดอกคือเขา หวังเป็นดาวในใจแฟน ว่าเด่น ให้ชั่วคำและในหัวใจยังตอกย้ำเป็นหมอลำย้อนใจมัน และแม้สิมีอุปสรรค ขอเพียงแฟนมาลาลา ลุตูนบาง อย่าไทยทองรัตนาพร โอ้ย สิพา เจ้า มือ10 นิ้วรัตนพรผู้อ่อนไหวแฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังพอแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลา โอ้แฟนจ้าอย่าลืมอย่าห่างไกลแฟนหมอลำใด ลำได้พอผู้สอนบ่ได้มินอาจารย์ตั้งนักเรียนผู้เขียนก่อนลำสิ่งทักสอนห้องลำใจแค้นสมมาตรแม่นได้เรียนโอ้ดอกทักศิลป์จังได้ลำหากินสงเรียนเจ้าของได้ ศิษย์ยังไหวบุญคุณผู้อยู่ทรง ศิษย์ยังไหวบุญคุณผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้แต่เหนือใต้ซอยแยงคือเห็นแจกเปิดทางวันที่มองเป็นขุมทรัพย์ดังของพ่ เราก็คงบ่ได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนทำคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะขึ้นหิ้งบูชา อาชีพหมอลำจะขึ้นหิ้งบูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้ เอาคำลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่ลืมลา ขอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกทีขอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมอง ฟังลำลองลองละใจให้มาถึงที่ลำรวยรวยเบอร์เด้อแฟนยังมีหอนให้มาผ่อนให้เงินทองดอกมาอัน ให้มาผ่อนให้เงินทองดอกมาอันผู้พนักงานให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่มือรวยสู่มือให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้น ให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญ ความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญ ความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญ จะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดี หากมีงานจ้างเหมือนเก่า อย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใจน้องพี่แฟนแฟนหญิงชาย ขอฟ้าไปไหนห่วงใจดอกคือเก่าขอฟ้าไปไหนห่วงใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวดอกข้าวพาเด้อลุงป้าจะพาไงอย่าลืมลงขอให้หนูยังคง ต้องใจ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงแฟนๆที่มอบให้ เย้
นี่เพิ่นว่าของเก่าบ่เรามันลืม
ขอบคุณครับ ของเก่าบ่เรามันลืม
เพลงนี้ร้องตั้งแต่ที่แรกๆแต่มาวง
ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่วงการ
<laughs> เพลงนี้ก็จับจุดเพิ่นนะ
แต่ว่า จังหวะได้นะจังหวะได้สนุกมาก
เพลงว่าลำสิ่งเพิ่นแต่กี้เพิ่นเรียนลำสิ่งเด้ก่อนสิมาอยู่น้ำสาวหน่อย
โอ้
อ่ะเพลงต่อไปลูกอีกสักหนึ่งผลงานเพลงเนาะนะครับแล้วก็สิ
หลากหลาย วันนี้
ส่งให้กับการแสดงบนเวทีขอบคุณทีมงานผู้จัดนะครับขอบคุณทีมงานของผู้จัดการมะเดี่ยวอีเวนต์กรุ๊ปนะครับมื้อนี้
FC
อามาเดียวบ่จ้า
พร้อมทีมงาน
ไอเดียวแล้วมือนี้
นะครับพร้อมทีมงานและขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับมื้อนี้ขันบ่มีเพื่อนเฮากับบ่มีสถานที่เรียนมองนี้
แม่น
ขอบคุณนะครับคุณโกมินทีฆธนานนท์ครับท่านประธานกรรมการบริหารตลาด เมืองทองเจริญศรี 2005 และก็คุณกิติกรทีฆธนานนท์ครับกรรมการบริหารตลาดเมืองทองเจริญศรี 2005 นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะกับเพลงมีหลายผู้หลายคนขอมาโลกของผึ้ง
สุดยอด
จะได้ข้อมูลข้อมูลกับสีจวดจัดนะพี่น้องครับมามือนี้หอบเอาข้อมูลข้อมูลมาฝากพี่น้องโดยเฉพาะตอนนี้อุ๋งอิ๋งออกแล้ว
อีกเพลงหนึ่งกับเขาไปแล้วค่ะ
อีกเพลง เอาห้าให้ลองสองเพลงสามเพลงพี่น้องอยากให้อยู่ดิตอนนี้นะครับสบู่สมุนไพรงอนแจกฟรีนะจ๊ะนะครับ
เออ มาเลย
หลังจากพี่น้อง ซอยสนับสนุนอยู่ทางด้านหน้ากันแล้วเนาะนะครับแต่ตอนนี้
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิตในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน ผึ้งพบหิน บินลอยลิ้วเพลงเอาเสียงเพลงแลกเงิน ผึ้งก็หวังแฟนผึ้งยังไม่เมินปล่อยผึ้งเดินที่สลู ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนีพิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน ผึ้งพบหิน บินลอยอยู่ผึ้งได้กินใช่กินเพียงตัวทางครอบครัวก็อิ่มกัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะวันที่ 29 มิถุนาเป็นวันปิดฤดูกาล
แม่นค่ะ
จากเชิญชวนพี่น้องทางจังหวัดอุดรเมื่อนี้มาบอกข่าวเด้นะครับมี การปิดฤดูกาลเฮ็ดยิ่งใหญ่ครับสองเวที ใน